คุณหนูครับ ตื่นหรือยังครับคุณหนู คุณหนูครับ คุณหนูตื่นได้แล้วครับ คุณหนู ตื่นช้าจังวะ นี่คุณหนู ตื่นได้แล้วนะครับ
ไม่เอา ฉันจะนอน
นี่คุณหนู คุณหนูจะเอาแต่ใจแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ฉันจะนอนอย่ามากวน
ไม่ตื่นใช่ปะ ได้ คุณหนู คุณหนู แมลงสาบ คุณหนู คุณหนู แมลงสาบ
ฉันกลัว อยู่ไหนอะ
อือหือ อือหือ อือหือ
นี่นายแกล้งฉันเหรอฮะ ไอ้ทะลึ่ง ไอ้โรคจิต ไอ้เลว
อุ๊ย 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 เนี่ยคุณหนู พอได้แล้ว คุณหนูจะพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะครับ คุณหนูเป็นคนวิ่งเข้ามากอดผมเองนะครับ
ฉันจะฟ้องป๊าว่านายลวนลามฉัน
โอ้ พอ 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 ไปอาบน้ำได้แล้วครับคุณหนู เดี๋ยวผมรอข้างนอก โอเคไหมครับ หืม
เออ ฉันรู้แล้วน่ะ อะไรของนายเนี่ย จะให้ฉันใส่ชุดเนี่ยนะ
ใช่ครับ คุณหนู
ชุดดีๆ มีแค่นี้เองเหรอ จะให้ฉันใส่เสื้อผ้าแบบนี้เนี่ย ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
เอ๊ะ คุณหนู คุณหนูเพิ่งสั่งผมพาคุณหนูเหนียวจากบ้านมานะครับ เราไม่ได้มาเดินห้างนะครับคุณหนู
นี่นายกล้าว่าฉันเหรอฮะ
ผมก็ไม่ได้ว่าใครหรอก ผมก็พูดลอยๆ ไปงั้นแหละ แต่ก็อย่างว่าละเนาะ เกิดมาเป็นคุณหนูนี่ ก็ต้องใช้ชีวิตหรูหราสุขสบาย ไม่โดนแดด
ไอ้ซันนี่นาย
เออ
หยุดนะ
แล้วคุณหนู
ไม่งั้นฉันจะฟ้องป๊านะว่านายว่าฉันนะ
คุณหนูฟังผมก่อนครับ คุณหนู
ฉันบอกให้หยุดไง นี่แน่ นี่แน่นายกล้าว่าฉันได้ไงฮะ
คุณหนู ผมเจ็บ อุ้ย
นี่แน่ นี่แน่
อุ้ย อุ้ย คุณหนู ผมเจ็บ คุณหนู
กล้าว่าฉันได้ไงฮะ
คุณหนูระวัง เออ ผมขอโทษนะครับ คุณหนู
ช่างมันเถอะ มันก็แค่เป็นอุบัติเหตุอะ แต่ก็ขอบคุณนะที่ช่วยฉันอะ ซันระวัง
เออ
ซัน
เออ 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 คุณหนูหนีไปครับ